อัปเดตแผนด่วนๆระหว่างวันของทองคำนะครับ ต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะว่าการ rebound ครั้งนี้มันจบลงที่ 4 ชั่วโมง break out ลงมาเป็น bullish flag เนาะ เป็น bearish flag นะครับ ต้องบอกว่าแต่นะครับใครที่ติดอยู่หรือจะเล่น rebound นะฮะแนวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ อัปเดตด่วนๆให้กับเพื่อนๆสมาชิก อันนี้ก็เป็น Public เนาะนะครับ แนวรับ 2623 เนาะยืนได้นะฮะ ถ้าผ่าน 2631 เนี่ยมีโอกาสพุ่งกลับขึ้นไปด้านบนเป็นการ rebound ตาม curve ตรงนี้เลยนะครับ ก็อาจจะลุ้นถึง 2650 เนาะแล้วก็ stop loss 2618 หลุดลงไปแรงๆนะครับ ถ้าหลุดนะ แต่ว่าจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแนว stop เป็นแนวรับที่ 2 ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย 2623 2624 เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ในการเล่น 15 นาทีเนาะ ตอนนี้กำลังมาแล้วก็เลย จริงๆ เราก็บอกสมาชิกในห้องไปแล้วนะครับ อันนี้มาฝากกับเพื่อนๆนะครับใน Facebook เนาะ ยังไงใครสนใจรับสัญญาณดีแบบนี้ก็ <coughs> เปิดพอร์ตมาได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณครับ